ทุกๆคนคงรู้ใช่ไหมคะว่าม้าในสมัยก่อนจริงๆแล้วมันบินได้ วันนี้หิมพานต์ The Forest จะพาไปรู้จักกับม้าปีกของป่าหิมพานต์กันค่ะ เริ่มแรกเดิมทีนะคะ ตามตำนานของศาสนาฮินดู เทพแห่งสายลมได้สร้างม้าขึ้นมา4สายพันธุ์ค่ะ คือวลาหก อาชาไนย สินทบมโนมัย และอัสดรค่ะ ม้าทั้ง4สายพันธุ์นี้นะคะ มีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้ค่ะ หรือว่าบินได้นั่นเอง แต่แล้ววันหนึ่งเจ้าม้าทั้ง4เนี่ยก็ได้บุกเข้าไปในเขตของพระศิวะเพื่อจะไปกินหญ้าและก็จีบม้าสาว2ตัวที่พระอุมาเทวีมเหสีของพระศิวะท่านเลี้ยงไว้ค่ะ อ่ะ สั้นๆเลยอ่ะ ก็หิวอ่ะ บวกกับไปหาหญิงนั่นแหละ แต่ว่าไม่เนียนไง เลยถูกจับได้ค่ะ โดยผู้เฝ้าสวรรค์ เจ้าม้าทั้ง4เนี่ยจึงถูกทำโทษด้วยการเอาอิทธิฤทธิ์การบินได้เนี่ยออกไปซะ จากนั้นพระศิวะก็สาปให้มันกลายเป็นทาสรับใช้มนุษย์ไปตลอดกาล โธ่ เรื่องมาเสียตรงน้องม้าหิวแล้วก็ติดหญิงแบบไม่ลืมหูลืมตาอะเนาะ ม้าปีก นอกจากจะมีในตำนานสัตว์หิมพานต์แล้วก็ยังมีปรากฏในตำนานอื่นด้วยเช่นกันค่ะ เช่นตำนานม้าปีก pegasus ของกรีก pegasus เนี่ยเป็นสัตว์วิเศษค่ะที่สามารถเจอได้ในตำนานเทพกรีก เจ้าสัตว์ตัวเนี้ยมีรูปร่างเหมือนม้า กายสีขาวแต่มีปีกค่ะ ซึ่งพ่อของมันก็อาจจะเป็นเทพแห่งทะเลอย่าง poseidon ในขณะที่แม่ก็คือเมดูซ่า เจ้า pegasus มีหน้าที่รับใช้เซอุส เทพเจ้าแห่งสายฟ้าค่ะ หรือว่าจะเป็นตำนานม้าบินของจีนก็มีนะคะ ถึงแม้รายละเอียดต่างๆของม้าปีกในแต่ละตำนานจะมีความแตกต่างกันบ้าง แต่โดยหลักๆแล้วจะมีลักษณะที่คล้ายกันนั่นก็คือ มีตัวและก็หัวเป็นม้าค่ะ มีปีก1คู่ ซึ่งสัตว์หิมพานต์ที่มีลักษณะผสมระหว่างม้าและก็นกเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด3ตัวด้วยกันค่ะ คือดุรงค์ปักศิล เหมราอัสดร และอัสดรวิหคค่ะ ไปดูความพิเศษของแต่ละตัวกันค่ะ ดุรงค์ปักศิลตามตำรา ดุรงค์ปักศิลเนี่ยคือม้าที่มีปีกและหางเหมือนนกค่ะ มีกายสีขาวบริสุทธิ์ ส่วนขนคอกีบเท้าแล้วก็หางมีสีดำสนิท เป็นสาย black and white เต็มตัวค่ะ คำว่าดุรงค์ปักศิลเนี่ยมาจาก2คำนะคะ เอามาผสมกันจนเกิดเป็นคำใหม่ขึ้นค่ะ นั่นก็คือคำว่าดุรงค์ที่แปลว่าม้า และปักศิลที่แปลว่านก รวมกันเป็นดุรงค์ปักศิลค่ะ เหมราอัสดร เหมราอัสดรมีรูปกายเป็นม้า มีผิวกายสีม่วงอ่อนค่ะ ส่วนหัวเป็นเหม เหมเนี่ยค่ะ เป็นสัตว์ในวรรณคดีไทยชนิดหนึ่ง บางก็ว่ามันมีลักษณะเหมือนหงส์หรือห่าน แต่ในบางรูปค่ะ ก็วาดเหมมีลักษณะที่เหมือนสัตว์ตระกูลจระเข้ มีปากที่ยื่นยาวแบบจระเข้เลยค่ะ คล้ายจระเข้ผสมกับพญานาคซะด้วย ดังนั้นเหมราอัสดรจึงหน้าตาเหมือนกับม้าที่มีหัวเป็นห่านหรือจระเข้ค่ะ อัสดรวิหค อัสดรวิหคค่ะเป็นม้าผสมที่เกิดจากม้าและก็นกร่างกายเนี่ยเป็นม้านะคะมีตัวสีเหลืองเป็นสีพื้นค่ะส่วนหัวเป็นนกมีขนคอเป็นสีส้มแดงมีปีกสีแดงชาดกีบเท้าและหางมีสีดำค่ะอัสดรวิหคนะคะสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ก็เพราะว่าปีกที่มีพละกำลังมหาศาลค่ะ อัสดรวิหคเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินทั้งพืชและก็สัตว์เป็นอาหารค่ะอาหารหลักของอัสดรวิหคได้แก่แมลงสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ตัวเล็กๆแล้วก็เมล็ดพืชค่ะ และนี่ก็คือม้าปีก3สายพันธุ์ของป่าหิมพานต์ค่ะหากเพื่อนๆชอบตำนานหรือว่าเรื่องราวในป่าหิมพานต์ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนเวลาที่พวกเรา Cryptic 5 นำเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ